ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปลายที่เคารพรักสุขผู้ทุกคนครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับบ่าวมหาเชฟพามาชมบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ เฮ็ดภารกิจนี่ครับตัดอ้อยครับพี่น้องตัดอ้อยมื้อนี้เขาบ่มีอาหารครับเพิ่นสิพาสูบปลาครับไปเบิ่งกันเลยว่าสระนี่ครับ สิหมานหรือบ่หมานได้ปลาตัวใหญ่หรือบ่ตัวใหญ่ครับเพิ่นว่าบ่ได้สูบโดนแล้วครับ เกือบ2 ปีนะครับสระนี่ไปเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับสระ บ่ได้สูบโดนครับสระนี่มันจะมีปลาอยู่ อาหาร กลางเว้นครับมื้อนี้ คุณอาทิตย์โน้นๆเด้อปลายีเดิด
มันตกได้ด่า
มีปลาคอใหญ่ปะ
ด่าเลยเนาะ
เอาสิลงงุ่มนะบาด สิลงงุ่ม ที่ด่างุ่มมันมาได้
เย้
นี่เด้ ปลาครับพี่น้องหอย พ่ออยู่พ่อกินตามวิถีอีสานครับ
หาย
ฝนบ่ดีปลาบ่ไหล
โอ้ไปไหน ปืนหน้า
พอได้แล้วเลิกเว้นนี่แหละ
พี่แม่พี่ปืนหน้า
มองไปเห็นปลาคอใหญ่ไป นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจัง ผมสิลงงุ่มมั้งครับ เดี๋ยวจังมาเบิ่งว่าสิได้หลายบ่
ไม่ มันไม่ตกปาก
เอาปลาก็ได้พอได้นั่นอยู่ครับพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ โอ้สาบ่ใหญ่ น่าสิได้ป่นอยู่ล่ะ โอ้ อันนี้ปลาหยังเบิ่งเอาครับ
ปลากับปลาอะไรเว้ย
ต้มเว้น
ต้มบ่ ต้มต้ม ต้มมาเฮ็ดนี่
อันนั้นเฮ็ดหยังอ้อมแล้วติ อ้อมไก่แล้วติ
ปิ้งก็ได้เด้
ก็สิปิ้งแหล้ว
ปิ้งก็ได้ก็ได้
นี่ก็ปลาสลิด
เรียกนี่เรียกกับใคร
ปลาสลิด
มีหลายตัว
นี่ครับ หอย กับปลา เนี่ย
ที่แม่น้อย
โอ้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอแล้วเว้นครับหาอยู่หากินสาหน่อยเนาะ เดี๋ยวไม้ใหญ่ไปสาใหญ่อันสี่เหลี่ยม ของแท้แท้ เรียกปลาไหมได้ ปลากับปลาเอาแต่ปลา หอยตั้งหาก หอยจะเพิ่มเอา นั่นแหละครับสาเหตุเกิดจากอิหยังนะครับ ขนาดสระนี่นะครับสูบน้ำนะครับบ่ได้สูบตั้งเกือบ2ปีนะครับเป็นสระธรรมชาตินะครับพี่น้อง เฮาบ่ได้ว่าปล่อยปลาบ่ได้อิหยังนะครับแต่กี้ก่อนเนี่ยโอ้ปลาหลายครับ เดี๋ยวนี้ครับหากินกับพอได้อยากได้กินนี่นะครับ สากันสูบโดนเติบแล้วครับสถิตน้ำบก สาเหตุเนี่ยมันเกิดจากหยังหลายอย่างก็คือ ปลาเล็กปลาน้อยบ่จงไว้ให้นั่นนะครับพี่น้องไปหาซอดกินเบิดนะครับ ตามวิถีอีสานบ้านเฮาครับ ไปหามาขายบ่ปล่อยให้มันอันนั้นนะครับแพร่พันธุ์นะครับ มันก็เลยอึดเลยอยากครับ สองเกิดจากการใส่สารเคมีหลายครับพี่น้อง น้ำไห้น้ำหน้าน้ำหยังนี่ <coughs> สำคัญกับปลาธรรมชาติหากินยากครับซุมื้อนี้ปูก็หากินยากนะครับแถบภาคอีสานบ้านเฮานะครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นผมบ่รู้ครับจังหวัดอื่นเขาเจ้าก็ อาจจะอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับยามมันวางไข่ยามการ ผสมพันธุ์พวกกบนี่ก็ รู้สึกว่าแต่ก่อนนี่ครับ ก็ยังหากบหา นั่นเขียดได้กินดีอยู่นะครับ แต่ซุมื้อนี้ กบเขาไงอิหยังเนี่ยมันก็บ่ค่อยเห็นได้หาเลยครับบ่ค่อยเห็นว่า มีกบเขาไงหยังแต่ก่อนสมัยผม บ่ได้อยู่บ้านหลายปีเนาะแต่ก่อนน่ะสมัยเป็นยังเป็นบ่าวแว้งอยู่ยังเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็ยังหาขัวหอยขัวหอยนี่ก็สุดยอดครับมาออมหรือว่าไปหาขัวกบนะครับ กบเขาง่ายหากบเขาง่ายก็มาออมโอ้หอมครับส่วนนี้ ทั้ง ออมหอยทั้งออมกบเนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ ฝากแหน่เด้อพี่น้องอนุรักษ์ไว้ครับ อยากหาอยู่หากินยามมันบ่มีครับ อย่าพากันซอดกันหลากหลายครับปลา ฝากให้มัน ออกไข่แพร่พันธุ์ไปนะครับ ถึงฤดูมันก็ได้ หากินยากขึ้นนะครับก็ฝากไว้นะครับพี่น้อง ก็มื้อหลังนะครับผมสิพาไปเบิ่ง นะครับสระนะครับ สระนี่ก็ปล่อยปลาบ่ได้สูบกันครับเกือบ 2-3 ปีครับคันได้สูบนี่ สิพาไปเบิ่งตอนสูบตอนนั้นพร้อมนะครับปลาหลายแท้ๆครับ สระนี่เคยปล่อยปลาอยู่ครับ บัดนี้พอเสียแล้วก็เลยบ่ได้มาสูบ ประมาณเกือบ2 ปีเกือบ3 ปีแล้วครับเนี่ยพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันเจอกันคลิปหน้านะครับมีอิหยังมีผมก็เดี๋ยวมาลงให้พี่น้องเบิ่งฝากกดติดตามฝาก Subscribe มาต้องใจกันนะเด้อครับขอให้อยู่แดงมีอยู่ดีมีแรง สุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ